บอกว่าเอ้ย เย็นบักคัก เยือกเย็นแฮง นี่ล่ะเขาว่าคนมีลูกแล้วบ่ได้อยู่ไฟ มันกะสิหนาวคักกว่าบ้านกว่าเมืองเขา แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย ข่อยละหนาว หลังจากนั้นข่อยก็ได้ชวนแฟน ป้าๆ กลับไปรถเถาะ ข่อยหนาว ฟ้าวเดินทางต่อ เดี๋ยวข่อยสิเมารถฮากแตดฮากแตนอีกล่ะ มันสิเที่ยวบ่สนุกเด้ ซั้นดอก เดี๋ยวฝนสิตกก่อน เจ้าเบิ่งสภาพอากาศบ่ มื้อนี้มันสิมีฝนเล็กน้อยเด้ หลังจากนั้นก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านกีธูร์นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก็ได้มาซื้อตั๋วซื้อหยัง ก็เช็คราคาตั๋วแล้วก็หนึ่งคนก็สิตกประมาณ 9 ยูโร 75 เซนต์เนาะค่ะ ราวๆ ประมาณคนละ 10 ยูโร เป็นเงินไทยก็สิประมาณ 324 บาทเนาะจ้า หลังจากนั้นก็ได้ขึ้นเรือชมบรรยากาศ นั่งเรือเข้าไปชมหมู่บ้านเนาะจ้า หมู่บ้านของเขาก็เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เว้าผิดเว้าถูกก็ซ่างมันเถาะ อดชมฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นักท่องเที่ยวอยู่นี่ส่วนมากก็สิเป็นชาวจีน ชาวอินเดียซั้นเด้ มีข่อยเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยผู้เดียวพู้นแหล้ว เว้าไทยได้บ่ บ่ค่ะ เว้าลาวได้บ่ เว้าได้จ้า เว้าลาวได้บ่ บ่จ้า เว้าอังกฤษได้บ่ เว้าได้เล็กๆ น้อยๆ จ้า ไผฟังได้ก็ได้ ไผฟังบ่ได้ก็เป็นปัญหาของเขาเนาะ บ่แม่นปัญหาของเฮา นี่ล่ะ เข้ามาข้างในฮอดหมู่บ้านแล้วมันก็สิเป็นบรรยากาศจั่งซี้ล่ะจ้า เรือเล็กเรือใหญ่ นั่งเรือชมวิว นั่งวิวชมเรือ ระหว่างการเดินทางก็สิมีอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้า มีฝนริน โอ้ย บรรยากาศที่ถ่ายออกมามันก็เลยบ่งามปานใดเนาะจ้า คันมีแดดนี่เว้ย ภาพก็สิงาม ท้องฟ้าก็สินวลปุยลุย มีสีฟ้างามงาม อยากสิบอกว่าหมู่บ้านนี้เขาน่าอยู่อย่างบักคักเลย แต่ว่าการเดินทางสัญจรก็คือสิลำบากคักแหมพี่น้องเอ้ย บางคนนะ หมู่บ้านอยู่ข้างในพุ้น เขาต้องนั่งเรือนั่งหยังเข้ามาอีกเด้ ต่อเรือพุ้นน่ะ ผู้สาวกับผู้บ่าวนั่งจีบกันเทิงเรือ บ่แม่นดอก บ่แม่น บ่แม่น บ่ได้จีบกันเด้อ นั่นล่ะ กำลังคุยกันว่า พอเฮาล่องเรือเสร็จแล้ว เฮาย่างเข้ามาใหม่เนาะ ข่อยอยากได้บรรยากาศที่มันงามกว่านี้ เบิ่งอันนี้ข่อยนั่งเรือจักบรรยากาศได้เบิ่งแต่ข้างคลอง ข่อยอยากสัมผัสบรรยากาศที่มันแท้จริง ที่แบบว่างามคักกว่านี้ซั้นเด้ สุดท้ายก็ได้ย่างเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย อยากสิบอกว่าเบิ่ง ที่จริงมันมีทั้งร้านอาหารทั้งหยัง ก็พากันได้ไปแวะนั่งกินล่ะ ของอยู่นี่มันก็บ่แพงปานใดดอก มันก็พอจับต้องได้นี่ล่ะ ราคาก็ส่ำข้างนอกเลยจ้า อยากสิบอกว่าเข้ามาแล้วว่าแม่นดงจีนดงอินเดีย เว้ากันมาลงชงเชงเฉียงเฉียงชงชง แต่ข่อยก็ฟังเขาบ่ฮู้เรื่องดอก แล้วแต่เขาสิเว้าจั่งใดก็ซ่างเถาะ ที่มาเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นสำหรับบรรยากาศคนที่เขานั่งเรือชมวิวเนาะจ้า นี่แหละจ้า อยากสิบอกว่าบรรยากาศน่าอยู่ น่าอยู่ อันนี้ก็สิเป็นคนไทยอีกคนเด้อค่ะ ที่หลงแดนเข้ามา ก็สิได้พาชมบรรยากาศย่างทัวร์พุ้นน่ะ สุดท้ายเพิ่นมาฮอดโบสถ์บ่น้อ มื้อนี้เขามีงานแต่งงาน ข่อยละหิวข้าว ข่อยว่าข่อยสิไปขอกินขนมจีนกับตำบักหุ่งอยู่ในงานซั้นเด้ บัดเบิ่งแล้วคือสิบ่เหลือฮอดข่อยดอกพี่น้องเอ้ย คือสิเบิดแล้วล่ะ เพราะว่าคนมาแสดงความยินดีนำเขาเจ้าหลายหลาย สุดท้ายข่อยเลย โอ๊ย ไปหาแนวกินอยู่